มีหลายคนถามกันเข้ามานะครับ ว่าอยากจะสร้างแบบหน้ากระดาษ A1 A2 A3 A5 A6 หรือว่าขนาดกระดาษเนื้องานแบบตามที่เรากำหนดเองเนี่ยทำยังไงให้ทำตามนี้ได้เลย บนหน้า Canva ของเพื่อนๆนะครับ ให้เรากดไปที่คำว่าสร้างนะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ และในหน้านี้นะครับ ในส่วนของช่องข้างบนนะครับ เครื่องมือค้นหาที่ลูกศรชี้อยู่เนี่ย ให้เรากดลงมาครับผม เพื่อนๆอยากจะสร้างกระดาษขนาดไหนนะครับ ให้เราพิมพ์ลงไปได้เลย อย่างเช่นผมต้องการสร้างกระดาษขนาด A5 นะครับ ปึ๊บ ผมก็จะพิมพ์ไปว่า A5 ตรงนี้นะครับ และตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะ ว่าเราต้องการจะสร้างเป็นแบบแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับ สังเกตตรงนี้นะ เขาจะเขียน A5 แนวตั้ง และ A5 แนวนอน เราสามารถกดลงมาได้เลย ปึ๊บ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ขนาดกระดาษนั้นแล้วนั่นเองแบบนี้ หรือถ้าเกิดขนาดที่เราใส่ลงไปเนี่ย อย่างเช่น A7 อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาไม่มีนะครับ ให้เรากดไปที่สร้างขนาดที่กำหนดเองนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางตัวอย่างนะครับ ขนาดกระดาษทั้งหมดนะ ไว้บนหน้าจอตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดหยุดวิดีโอนะครับ แล้วก็จำเจ้าตัวเลขขนาดกระดาษที่เพื่อนๆต้องการจะสร้างเนี่ย เอามากรอกในส่วนของความกว้างความยาวตรงนี้ได้เลย และอย่าลืมเปลี่ยนทางด้านหลังตรงนี้นะครับ จาก px หรือว่า pixel เนี่ย กดลงมาแล้วเปลี่ยนเป็นเซนด้วยนะครับ เพราะว่าขนาดที่ผมเอามาแปะให้เพื่อนๆเนี่ย ผมทำมาเป็นเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ในตัวอย่างเนี่ย ผมจะสร้าง A3 แบบแนวตั้งขึ้นมาให้เพื่อนๆดูนะ ในตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น 29.7 นะครับ ปึ๊บ คูณ 42 นะครับ แบบนี้ แล้วก็กดที่สร้างดีไซน์ปุ่มสีม่วงตรงนี้ได้เลย เพียงแค่นี้ผมก็จะได้ขนาดกระดาษหรือว่าขนาดงานของเราเนี่ยที่ไซส์ A3 เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ